ในแง่ของ leadership there is no right or wrong เยอะมาก ๆ เลยเขาเรียกว่าผู้นำแบบเนโต รู้ไหมคะแบบไหน no action talk only
เราต้องเข้าใจว่าผู้นำในช่วง war time กับช่วงที่เป็น peace time แตกต่างกัน
พี่พี่คิดว่าอันที่หนึ่งนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว คือเราคงต้องชัดเจนก่อนว่า ผู้นำแบบไหนที่เราต้องการ ผู้นำแบบไหนที่เราต้องการ นะคะ หน้าตาเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง อันที่สองก็คือ พี่ว่าเราอาจจะต้องมองว่าสิ่งที่เราต้องการน่ะมันจริงหรือเปล่า ผู้นำในใน ในอุดมคติกับผู้นำที่ จริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วเนี่ยเราหาเขาเจอไหมผู้นำคนนี้ เราหาเขาเจอไหมเขาอยู่ตรงไหนขององค์กร ถ้าเราหาเขาไม่เจอข้างในเราอาจจะต้องไปหาเขาข้างนอกก็ได้ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือไหม ที่จะช่วยในการหาเขาให้เจอ แล้วหาเขาเจอแล้วเราจะช่วยเขาเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางที่สำเร็จได้อย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าหนึ่งเป้าหมาย เป้าหมายความต้องการ นะคะ วิธีการในการเสาะหาและ วิธีการในการที่จะช่วยเขาไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างสำเร็จนะคะ Assess with purpose ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ให้คุณนัทเสริมนิดนึงค่ะ ว่าถ้าเกิดวันนี้องค์กรต้องการสร้างผู้นำที่ไปไปพร้อมกับองค์กรเนี่ย ควรจะมีวิธีการยังไงบ้าง
อันดับแรกเลยก็คือดูว่า industry ที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ย ต้องการผู้นำแบบไหน ดีไซน์ออกมาเลย ไม่ใช่ไปดีไซน์ตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Copy มาแล้วเราก็ต้องการแบบนั้นแบบนี้บางครั้งมัน too good to be true และในขณะเดียวกันมันเหมือน Copy คือมันในแง่ของ leadership there is no right or wrong leadership หรือคนที่ทำงานด้วยกันกับเราเนี่ยมันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือวัด ว่าคุณจะเข้ามาเดินพร้อมไปกับองค์กรเรายังไง แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือว่า หันกลับมาดูตัวเราเองก่อนว่า industry เราเนี่ยต้องการผู้นำที่คุยเก่ง ต้องการคนที่ no action หรือเปล่า หรือต้องการคนที่มาปลอบประโลมคนหรือว่า motivate คนหรือเปล่า บางองค์กรนะคะ เยอะมาก ๆ เลยเขาเรียกว่าผู้นำแบบเนโต รู้ไหมคะแบบไหน no action talk only เยอะมาก แต่ในขณะเดียวกัน การที่จะทำให้องค์กรมีผู้นำที่เดินไปกับเราได้ สุดท้ายแล้วมันก็คือ clear direction เหมือนที่คุณชูพูด กับสองก็คือว่า you รู้ไหมว่า you ต้องการอะไร ในส่วนตัวอีกเหมือนกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้นำที่เราเลือกมาเนี่ย ก่อนที่จะไปถึงขั้นพัฒนาแล้วอยู่กับองค์กรเนี่ย ใช่ตั้งแต่วันแรก โดยส่วนตัวถ้าเขาเป็น solution ในแง่ของการทำงานกับเรา deliver ผลงานและอยู่กับองค์กรได้นาน เขาต้องเป็น solution ตั้งแต่วันแรก อย่ารอ ดิฉันโดยส่วนตัวไม่เชื่อในแง่ของเขาเรียกว่าอะไร probation period ไม่เชื่อ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าได้ก็คือได้ตั้งแต่วันแรก ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ได้คนที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเราแล้วไปด้วยกันคือหนึ่ง industry match culture match สาม job match ทำได้ยังไง มีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
ครับ
ถ้าสนใจ
โอเคขอบคุณมากครับโอ้โหตบมือให้พี่นัทหน่อยได้ไหมครับนะตอบดีมาก
ค่ะถูกใจหลายคนเลยนะคะ
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนหาแฟนเลยครับผมฟังแบบว่าเวลาเวลาผู้หญิงเวลาเจอชายหนุ่มบอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกเราชอบเขาเดี๋ยววันหนึ่งเขาต้องเปลี่ยนแปลงเพราะความรักจะเปลี่ยนได้ทุกอย่างแต่พี่แนทบอกว่าผู้นำไม่เปลี่ยนนะครับถ้าวันแรกไม่ใช่นี่แนวโน้มเปลี่ยนยากนะครับไม่มีช่วงโปรโมชั่นผมเสริมสองข้อครับสั้นๆต่อยอดจากของพี่แนทครับคือผมว่าอันที่หนึ่งคือเราต้องเข้าใจว่าผู้นำในช่วง war time กับช่วงที่เป็น peace time แตกต่างกันนะครับช่วงที่ war time อาจต้องการผู้นำที่ค่อนข้างบู๊เพื่อให้เรา survive รอดได้แล้วก็โตในท่ามกลางวิกฤตในผู้นำที่เป็นในช่วงที่ peace time คลื่นลมสงบอาจคุณจะต้องการ leader อีกสไตล์หนึ่ง type หนึ่งนะครับเนาะแม้อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับอันที่สองครับยกตัวอย่างเช่นว่าตอนที่สตีฟ จ็อบส์ครับที่เป็นผู้นำของบริษัท Apple ตอนสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตเนี่ยโอ้โหบางคนเศร้าโศกเสียใจมากบางคนไปทำสังฆทานให้สตีฟ จ็อบส์ด้วยนะครับเนาะรู้สึกว่าโอ้โหแบบแย่แล้วแบบ innovator ระดับโลกจะหายไป Apple ต้องเจ๊งฉันจะไม่มีมือถือใหม่ๆไม่มีแล็ปท็อปหน้าตาสวยๆแต่วันนี้เป็นไงครับทิมคุกขึ้นมาบริหารแทน นะครับนะแน่นอนว่าเราจะเห็นเปิดตัว iPhone สิบห้า Pro Max ดูตั้งนานเฮ้ยต่างกันตรงไหนวะ ใช่ไหมครับไม่เห็นต่างเลยนะครับนะจนฝรั่งเขามาทำมีมแบบล้อกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Apple คืออะไรครับ Margin ของ Apple หนาขึ้นและหนาขึ้นและดีขึ้น นะครับทั้งที่ทิมคุกไม่ได้เป็นคนที่เป็น innovator ที่มีความหวือหวาฉะนั้นผมว่า stage ของธุรกิจกับ leader เนี่ยณ timing เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับไม่ว่าคุณจะใช้วิธีการ build buy borrow นะครับนะก็อย่าลืมในสองเรื่องที่ sharing ตรงนี้ไปครับขอบคุณครับ